แต่มาแวะบ้านนี้ดีกว่า
แต่เป็น ไม่บ้านไหนกัน
ค่ะ
นี่บ้านพี่แม่รถสุดกำลังฮอตกำลังปังกำลังอยากรู้เลยนะคะ
ยังไง ยังไง เออเออเออ
อืม
เขาบอกว่าช่วงปีใหม่เนี่ยพี่แม่เขาก็ไปเที่ยวยุโรปมาปุ๊บกลับมาแล้วนะตอนนี้กลับมาแล้วนะแล้วก็ไปออกรายการแฉปุ๊บ
เออเออ อืม อืมอืมอ่า
เขาก็มีการแบบว่าโพสต์รูปสวยๆมากมายสำหรับพี่แม่เลยนะคะ ที่ไปเที่ยวยุโรป
อืม
แต่หนึ่งในนั้นค่ะในเรียกว่าการไปเที่ยวอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มีเรื่องของผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ค่ะ
สวยแค่ไหนมาฟังนะคะ
เหรอเหรอ
พี่มดเขาก็ได้รู้เรื่องไงก็สัมภาษณ์เลยเอามาเปิดใจเลยค่ะเขาบอกว่านี่เขาไปเที่ยวนะจ๊ะกระชุ่มกระชวยใช่ไหมเขาบอกว่ามีผู้ชายเนี่ยมาสนใจเข
อืม
อื
า
ม
จะมาจีบหรือเปล่าก็เอาเป็นว่าอย่างเชิงกันดูก่อนได้คุยได้ไปทานข้าว
อ่า
เขาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเรื่องมันเกิดที่ว่าแบบปรากฏว่าเนี่ยเขาไปที่ยุโรปเนี่ยไปเล่นสกี
จ้ะ
กับคุณครูนะที่สอนสกีด้วยนะ
อืม
อืม
แล้วเขาเป็นเพื่อนกับครูที่สอน
อ๋
สอนสกี
สกี
อ
แล้วก็ไม่รู้แนะนำกันอย่างไรแหละ
เออ
ก็เลยอยากมาเห็นพี่แม่
อื
ก็เลยนัดดินเนอร์เอ้
ม อ๋อ
อืม
ยไม่ได้ไปกันสองคนนะ ไปกันหลายคนมีครูด้วย
อ่ะ ก็ต้องไปก่อนแรกๆก็ไปหลายคนก่อน
แล้วประเด็น
เราก็เป็นอย่างนั้น
อืมใช่จริง
คือก็มีการพูดคุย
<laughs> อ่า
ถามนู่นถามนี่แล้วพอเราแบบทานข้าวเสร็จแล้วเราก็จะลากันใช่ไหมเขาจะจูบกันคือแบบจุ๊บหนึ่งจุ๊บสองเ
อ่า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 
Kiss
ป็นวัฒนธรรมของ เขา
Good night kiss
แต่เขาจูบกันเป็น
กูดไนท์เลยเหรอแม่
Good night
สองทีก็เสร็จแล้ว แต่ที่นี่ไม่ใช่ค่ะสำหรับกรณีพี่แม่นั้น10 ครั้ง
อุ้ย
ฮัลโหล good night ลาก่อน goodbye อะไร
ก็โอเคนะ
เอ
อย่างนี้
ก็โอเค
อ
แล้วพี่แม่ก็แอบไปส่องโปรไฟล์ของเขา
เป็นไงบ้าง
เขาเรียกว่าเป็นเศรษฐีติดอันดับ 300 กว่าไปเลยสิคะ
อ
อุ้
โอื้
ม
ยตื่นเต้นนะคะ
ย
ตื่นเต้นแทนพี่แม่
อ่ะ เนาะอันนี้ก็ตื่นเต้นแทน
เออ
ก็เลยถามว่าสรุปเนี่ย
จริง
พี่เศรษฐีคนนี้เขาจีบพี่แม่หรือเปล่าก็เอาเป็นว่าเป็นการพูดคุยอยู่การพูดคุย
อืม อืม
กันก่อนละกัน เอ
นะเออรอ้ข่าวดีรอข่าวดีแล้วกัน
ย เขาบอกว่าอยู่เมืองไทยนะคะ อาจจะจึ้งนะคะ ไปนู่นนะคะ เราเป็นของหายากจ้ะทุกคน
นี
เออจริง
หญิงไทยเป็นของหา
่
จริง
ยากสำหรับประเทศยุโรปจ้ะเอ้า
เนาะเออ
คือต้องภูมิใจในอัตลักษณ์ของตัวเอง
น่าไหม
อืม
อัตลักษณ์ของความเป็นไทยและเราก็ไปโชว์เลยให้กับทุกคนได้เห็นเลยว่าฉันสวยในแบบฉบับของฉัน
เนาะ อืม เนาะ
หลังจากนั้นเนี่ยหลายๆคนก็ชื่นชอบเราในแบบฉบับที่เป็นเราเราเชื่อแน่นะว่าอาจจะเป็นเนื้อคู่กันก็ได้
จ้ะ
เอ้ย
อืม
อื
ข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงนู่นแล้วก็ไปเจอบุคคลคนนี้
ม
ใช
ใช
ชัก่นำจากคุณครูแล้ว
่
เออ
ก็แบบกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มแล้วก็แบบพูดคุยดีแล้วก็แบบชมพี่แม่ด้วยนะ
เนาะ เราคอยติดตามเออเราคอยติดตามดีกว่า
beautiful ว้า
เอ อ
ว
ขนลุก
จริง
ต้องบินไปแล้วแหละเรา
จริง
ไม่เราอะตื่นเต้นเกินไปละ
อะ ตื่นเต้นไง
เราสอง
ดีใจ
เราเห็น
คนอะ
ไงดีใจ
ดีใจคนไทยนึกออกว่าแล้ว
ดีใจ
เออดีใจอะ
ก็คนใกล้ตัวเราไงแล้วก็ตื่นเต้น
พี่แม่ยังสามารถมีแฟนได้ไงเราก็สามารถมีแฟนได้เพราะว่าเราก็ต้องมีหวังเหมือนพี่แม่เหมือนกัน
เออ เออ ใช่
ไม่แต่เราต้องบินไปก่อนนะแม่
ใช่
เออ
อ่า
เราต้องบินไปก่อนเพราะว่า
แต่หนูบินไปไหนไม่ได้จ้ะเพราะเดี๋ยวหนูต้องถ่ายละคร